สวัสดีครับผมเกี่ยวมังตาครับวันนี้
ครับ
มากินข้าวครับ หมูพวกเสียจอครับผม
เพื่อน ครับครับ
<coughs> ต่อเพลงยังไงครับเนาะ
ครับ
ว่าใจง่ายเถอะ ร้องเพลงตัวนี้ อกหักบ่จังอยากร้องเพลงนี่ครับคุยกันซะก่อน
วันเธอแต่งงานที่ยังหน้าด้านมาดู ทั้งทั้งที่รู้ว่าเธอไม่อยากให้มา พี่ขอโทษที วันนี้อยากมาเห็นหน้า ขอร่วมงานวิวาห์ ที่แก้วตาน้องไม่ได้เชิญ คนถูกเมิน หอบสังขารสมสาร
มีไดไอซ์ด้วยครับไดไอซ์ด้วย
เข้าในงาน อายก็อายเหลือทน
บ่ต้องอาย
เป็นแขกคนเดียว ที่น้องไม่ได้เรียนเชิญ ถือของขวัญก้มหน้าเดิน มาฝากน้องวันเธอโชคด
เอ อลืมลงข้อนี่นะ
ี พี่ไม่โกรธให้เธอหรอกน้องจ๋า
กินให้มันตายไปเลย
โทษวาสนา เกิดมาคู่สมไม่
เกิดมาชาติเดียว
มี
อืม
ไดไอซ์
รักได้เพียงใจ
เจ้าหงนี่แหละที่เป็นครูเจ้า
หมดหวังจะได้คนดี ขอร่วมงานพิธี ให้พี่ได้มาอวยพร อาวรณ์ก่อนลา พี่มาเป็นครั้งสุดท้าย ทั้งเก็บทั้งอายรู้ว่าพ่ายแพ้แน่นอน มองเห็นเขาหลัง น้ำสังลูกมือบังอ่อน
เออขาดตอนเลยเกี่ยวไว้บ่ไหลเลย
แสนปวดใจสะท้อน
นี่คอยสะดุดบ่ลองลองบ่ไหลเลย
ไว้พรให้ทางน้ำตา
นี่หา เอาเพลงใหม่เด้อให้คอยเด้อ
ครับผม บัตรเชิญที่ถูกลืมครับจากเสริมบุญมานะครับนะครับเนาะ
โอ้ยเป็นใจ
ฝาก
ร้องโดย
สู่อ้อมอกใจพ่อพี่น้องปองปายเบิร์ดสุขุทุกคนนะ
เสียงดีหลาย
ฝากเป็น
เสียงดีหลายเฮง
ไอ้ ดูในบ้านบ้านที่สวยกันแล้วกันนะครับเนาะ
โอ้
ครับ จากใจแก้วเมืองตาลครับเพลงนี้ครับ
จากใจแก้วมุตตาครับผม
ครับขอบคุณครับแก้วเมืองตาลครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
บ่ได้